นะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเอานี้มาตามสัญญาเนาะ จะมายักเบ็ด จะมามัดเบ็ดไอ้ เบ็ดกระชากให้ชมพี่น้อง มาเบ็ดเขาก็จะเป็น นี่เลย 6O ที่เขาม่วงตัวละ5 บาท เบ็ด 6O เนาะ เดี๋ยวเขาจะมาบอกวิธีการมัดกันครับ อันนี้เป็น PE 300นะครับ PE 300 ปอนด์ เดี๋ยวเขาจะมัดกันเลย เขาปล่อยเอามุมมันกว้างๆเด้อ อันนี้เชือกเนี่ยผมเอาไว้3 วาครับ เอ้ย2 วา เชือก2 วา เขาก็เริ่มเลยครับห้อย ตัวแรกเขาจะมัดจาก ทางในคืนลงมาหาตัวใต้สุด เขาห้อยเขาห่วงนะครับ เห็นบ่ ห้อยเขาห่วงปั๊บ เขาก็จับนี่ครับ เชือกตัวนี้เขาสามารถเลื่อนได้เนาะ เขาสิเลื่อนเอาส่ำใดก็โอเคแล้วเขากำไว้ มาทางพี่มัน เห็นบ่อยู่นี่ ออกจักหน่อยออกกว้างๆอย่างนั้นเชือกเขากำไว้เขาก็ตีข้ามเลยครับตีเชือกขึ้นไปข้ามไป บีบไว้ ข้ามไปเขาจะจักรอบเขาก็ นับเลยครับ4 รอบ5 รอบ6 รอบ อันนี้ผมใส่4 รอบ เนี่ยพอได้4 รอบปุ๊บ เชือกที่เขาตีเกี่ยวไปนะเขาก็เอาสอดเข้ามานี่ครับสอดกลับเข้ามาดึงแป๊บ แล้วก็ดึง เข้าเลยครับ ดึงเข้าเลยเนี่ยมาซุ้มตัวนี้ ไกลพอ นี่ประมาณนี้มันก็จะเข้าไปประมาณนี้ครับ แล้วก็ดึง ตัวต่อไปก็เฮ็ดคือกันครับ ตัวต่อไปก็สอดให้กันครับสอดเข้านี่ สอดเข้ามา
สอดเข้าไปนี่
แล้วมาเบิ่งระยะครับระยะเนี่ยเสี่ยวชิดส่ำใดอยู่ เขาต้องเผื่อพร้อมนะครับเนี่ย จากตัวนี้ประมาณจักนิ้วกว่าๆผมจะมัดทีจักหน่อยประมาณคืบหนึ่งแล้วกำไว้ให้เก่าครับ นี่มือตัวนี้กำสายตัวนี้ไว้แล้วก็ส้นมันนี่ตีข้ามไป ตีข้ามไปเลย4 รอบ 4 รอบแล้วก็สอด ปั๊บ แล้วก็ดึงคือเก่าครับดึง ดึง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 เห็นปั๊บ เนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองจะห่างกันประมาณคืบหนึ่งครับคือผมจะใส่ประมาณคืบหนึ่ง เห็นบ่บุกล้องก็ได้
เห็นอยู่นี่เห็นแนมอยู่
กล้องบ่โฟกัสบ่ต้องหยุดเดี๋ยวตัวต่อไปเฮ็ดคือกันครับ
แต่ก็ตั้งตัดออกที่พ่อ มา
ตัดหยัง
ตัดออกจากกัน
บ่ตัดแล้วยังว่าเบ็ดนรกเบ็ดกวาง
มา ใช่ออก
ตัวต่อมาก็ สอดคือกันครับสอดเข้าทางนี้ สอดแล้วก็ดึง ดึงแล้วก็ ระยะให้มันได้เท่าเก่าครับระยะเท่า ระยะเขาเบิ่งตรงนี้แล้วก็ระยะที่เขากำต้องกำให้มันซ้ำกัน มันจังสิได้ซ้ำกัน แล้วก็ตีส่วนมันเขาก็ตีข้ามไปเห็นป่ะตอนตีข้ามไป
เห็นจ้ะ
ยับออกกว้างๆเนี่ยตีข้ามไปครับ ตีข้ามไปเลย3 รอบ4 รอบ ผมเอา4 รอบ ตีข้ามไปเลยพอตีข้ามไปปุ๊บสอด เอานิ้วออกครับพอเอานิ้วออกก็จะเป็นห่วงอย่างนี้ เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ดึงเชือกตัวนี้ข้ามมา ปั๊บแล้วก็ดึง ดึง ประคองไว้จักหน่อยให้มันเลื่อนเขา ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยตัวที่1ที่2ที่3ยกขึ้นสูงยกขึ้นสูงนะ นี่1 2 3มันจะซ้อกันเลยครับเนี่ย1 คืบ 1 คืบ ส่วนสีเอาจักตูนั่นแล้วแต่ถนัดครับของผมสีประมาณ90 11 12แล้วแต่ผมจะมัดด้วยกัน โอกาสถึก แห่งเฮ็ดที่แห่งโอกาสถึกก็สูง ตัวนี้เขาจำไว้ครับประมาณนิ้วกว่า แล้วก็กำให้กำท่อกันนะครับนี่จังหวะเขากำ4 นิ้ว กำระยะต้องให้มันท่อกันเพราะตอนเขาดึงมันจะขยายออก ตีข้าม ไป2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 4 รอบแล้วก็สอดเลยครับพอ4 รอบปุ๊บ เอานิ้วออกแล้วก็เอาตัวนี้สอดกลับขึ้นมา ปั๊บ แล้วก็ประคองไว้จักหน่อยครับนิ้วประคองไว้จักหน่อยแล้วก็ดึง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  แน่น ปึ๊ก นะประมาณนี้ครับเบิ้งคืบเบิ้งคืบครับคืบ ตัวนี้ก็คืบ ตัวนี้ก็คืบมันจะซ้อกันเลยพี่น้อง เอาเจ็บไปเรื่อยๆ เอาอีก ถ้ายังไม่เข้าใจเบิ้งไหมครับ สอด เอาท้องลงพื้นนั่นจังสิเห็นครับพื้นสีขาว สอดเขาทั้งนี้ครับหมากเบ็ดอยู่ทางนี้เนาะเอาสอดเขาทั้งหน้าเพราะว่ามันจะได้ เส้นตัวนั้นมันจะได้ข้างเทิงมันจะได้เบ็ดมันจะ เวลาตวัดมันจะ เข้าจำเงียงดีกว่ากันครับ สอดดึงมานี่ ดึงมา มาจับระยะครับ จับระยะคือเก่าหม้องนี่ ระยะต้องให้ได้ซ้ำกันครับที่แล้ว มานิ้วกว่า ถ้านิ้วกว่าจะได้คืบหนึ่งครับถ้าขยับมาอีกมันก็ขยับออกไปอีกเด้ คือเราต้องหาระยะตัวนี้ให้ได้ ผมว่าจงไว้นิ้วประมาณนิ้วหนึ่งพอดีจากตัวที่ นี่ตัวนี้ครับตัวต่อมาต้องประมาณนิ้วหนึ่งแล้วก็กำ อยู่ในกำนี่ประมาณจัก มันก็สิประมาณคืบหนึ่งคือเก่าเลยพี่น้องเนี่ย เขาตีข้ามไปรอบหนึ่งตีข้ามไปเลยครับ ตีข้ามไป หนึ่ง สอง สาม สี่สี่แล้วก็สอดครับสี่แล้วก็ถอดนิ้วออก ถอดนิ้วออกมันจะเป็นบ่วงอยู่นี่ แล้วก็สอดเข้ามานี่ แต่ละคนจะมัดบ่คือกันผมไปเบิ่งหลายหลายเจ้าแล้วบ่คือกัน วิธีการมัดบางคนก็มัดตั้งแต่ตัวสุดท้ายขึ้นไปหาตัวแรกอันนี้ผมมัดจากตัวแรกลงมาหาตัวสุดท้าย คือมัดจากหัวไปหาท้ายนะครับอันนี้เขามัดจาก หัวลงมาหาท้าย บางคนเขาจะมัดจากท้ายขึ้นไปหาหัว แต่ละ มันก็คือว่านะมัน บ่คือกันพี่น้องมันวิธีมันต่างกันอันนี้ผมเข้าใจแบบนี้ผมก็เลยมัดแบบนี้ ผมไปเบิ่งเลยอยู่ใน YouTube บ่มีวิธีนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ผมว่าง่าย10ตัวใช้เวลาประมาณ มันน่าจะเกิน5นาที นะคันบ่คาคุยอยู่หน่อย คือกันครับคือเก่า มาแบบนี้ สอดเลยครับสอดใส่ ก้นห่วงถ้าก้นแบนคือกำเลยครับแต่เป็นก้นแบนเนาะสมมุติ ก้นแบนคือกำเลยครับบ่ต้องสอดก็คือลักษณะเดียวกัน แบบเดียวกันเลยนี่ผมสาธิตให้เบิ่งซื่อๆเด้อ เนี่ย คือกันครับก้นแบนก็สอด เข้ามานี่เลยบ่ต้องไปสอดห่วงแล้วเราก็ดึง เนี่ยคือกันครับ คือกันลักษณะเดียวกันเนี่ยอย่าให้ดึงบ่ได้เดี๋ยวมันเอาแก้บ่ออก ผมสมมุติให้ฟังซื่อๆ
อืมอิหยังล่ะ
เดี๋ยวอันนี้เขาสอดเขาก็ต้องสอดเพราะมันเบ็ดก้นห่วงเบ็ดก้นห่วงก็ต้องสอด ถ้าเป็นนั่นคือเอาไซส์พี่อีมาเนี่ย พี่อีเนี่ยเป็นพี่อีใหญ่ครับพี่อี300ของมูกะปลดง่ายครับนะใช่ไหม ไม่ได้ต้องปิด ระยะอย่าลืมครับระยะนี่ครับ ระยะกำต้องกำให้เท่ากันแล้วก็ต้องไว้ให้เท่ากัน ไว้ตรงนี้ นิ้วครึ่งกำตรงนี้ก็ต้องกำให้ซ้ำเก่าครับ พอเขากำได้ทีแล้วก็ตีข้าม ตีข้าม ตีข้ามไป ก็คือม้วนข้ามครับม้วน4รอบพอแล้วก็สอด พอได้4รอบเขาสอดนิ้วออกครับมันจะเป็นห่วงอยู่นี่ เนี่ย แล้วก็เอาตัวนี้ซ้อนกลับมา แล้วก็ดึงครับมันจะแล่นเข้าเห็นบ่ มันจะแล่นเข้าเห็นบ่จะแล่นเข้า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 ปั๊บล็อกกึก แค่นี้ครับ จะเฮ็ดจักตัวก็อันนี้เขาเว้ามาแต่เขาได้จักตัวละ6ตัวละ เข้าเดียว เดี๋ยวเอาจับเวลาตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เขาได้เบ็ดมาจับเวลาตัวหนึ่งนับในใจแล้ว นับในใจ ว่ามันนี่จักวินาที นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ประมาณ15วิครับ ตัวหนึ่ง15วิ ผมมาเร็วอยู่นะ หรืออาจจะมีเร็วกว่านี้ก็บ่รู้ครับเพราะผมอยากเปลี่ยนวิธีเดียวนี่แหละอยากเบ็ดลาวเอ้ยอยากเบ็ดนรก6 7 8เดี๋ยวผมอยากเต็มสายนี่ครับ2วา คือบางคนก็เขาเจ้าก็ใส่6 7หมากก็บ่ได้ใส่หลาย โอ้ย ไปให้เขาครับตีข้ามตีข้าม ตีข้าม ตีข้ามพอแล้วก็สอดสอดปั๊บดึงปั๊บ ปึ๊กเรียบร้อย เดี๋ยวมันจะแน่นของมันเองเขาไปตีแน่นของมันเอง เดี๋ยววิธีใส่ตะกั่วเดี๋ยวผมจะ ใส่ตะกั่วเบิ่งพร้อมเนาะ มันจังนาทีเลยมันบ่โดนหรอกปะมันอาจจะโดนสอดเลยครับพี่น้อง ถ้าอยากเอาซ้ายมาทางเอาซ้ายมาข้างหน้า ก็ต้องสอดมาจากข้างหลัง อันนี้มันซ้ายมันจะอยู่ประมาณนี้นี่วัดเดียวมันจะอยู่มันอยู่ข้างหน้า ถ้าเราสอดจากข้างหลังมามันจะไปอยู่ข้างหลัง เราต้องสอดจากข้างหน้าลงไป สอดจากข้างหน้าลงไปเลย โอ้ปิดเพลงเด้อติดลิขสิทธิ์เด้ ยากกับลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย ลิขสิทธิ์เพลง นั่งพี่นั่งพี่ นี่ตีข้ามไป ข้ามไป ข้ามไป แล้วก็ข้ามไป4รอบพอเสร็จเอามือออก เอาเตรียม เอามือออกแล้วก็สอดเข้ามาในบ่วงห่วงนี้แล้วก็ดึงครับดึงเขาดึงจากดึงตัวเบ็ดเลยครับดึงตัวเบ็ดกำตัวเบ็ดแล้วก็ดึงตัวเบ็ดสายมันสิเลียนเข้าแป๊บครับแล้วก็ปล่อยตัวนี้ ปึ๊บมันสิเลียนเข้าไปเนี่ย จะเลียนเข้าไปชนนี่เลยครับ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9พอ9 9หมากก็พอแล้วครับ คันใส่10หมากมันสิสั้นโพด เพราะว่า สายมันเหลือหน่อย
เหลือนิดเดียวเอง
9หมากพอดีผมว่า9หมากพอดีเวลาเขาจะใส่ตะกั่วที่เนี่ย เห็นบ่ชัดบ่ นี่ครับลูกหมุนเขาใส่ท้ายนะครับ นี่ ใส่ท้ายลูกหมุนเขาก็ สอด ต้องล็อกลูกหมุนว่าสันมันบ่มีหมุนอยู่ตึก เบื้องแผ่นนี่ไหม เขาก็มัดลูกหมุนปกติครับคือกัน นั้น เขาเอิ้นกันหยังล่ะ กันและกัน <laughs> เขาก็มัดปกติเลยครับมัด เพื่อถ่วงน้ำหนัก สิน้ำแห้งน้ำควายผมใส่ตะกั่ว ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันจังได้ตีได้ไกล เนี่ยเอามัด มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ แล้วเราใส่ลูกหมุนข้างบนใส่ลูกหมุนข้างบนเพื่อจะไปต่อกับ สายเมนเขาเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ9ตัว นี่ครับ9ตัวก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือตะกั่วครับอันนี้เขาต้องตัดออกอยู่เนาะตัดออกตรงนั้นตัดออก มันก็จะยาวไปนู่น ไปหมดเลย ให้เบิ่งชัดๆตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4 5 6ไปเรื่อยๆครับ7 8 9เน้นนะครับย้ำครับว่าเป็น 6O หรือที่ใส่เบอร์ได้ก็ได้ครับเบอร์20ก็ได้ เบอร์20มันก็ติดขึ้นครับเบอร์10ผมก็เคยเอาไปใส่คือกันเบอร์20เบอร์8 8O ก็ได้แล้วแต่ครับก็คืออย่าให้มันหลุดเบอร์20ถ้าเบอร์น้อยมันก็มันติดมิลครับมันโอกาสขาดสูง นะครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ การมัดเบ็ดกระชาก การมัดเบ็ดกระชากเป็นเบ็ดกระชากนี่ เป็นอย่างที่โหดมากๆกินกำลังคนมากๆเลยครับ เดี๋ยวส่วนคันเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ส่วนคันเนาะครับคันกระชากผมก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้เลย เบนมิงโก เบนมิงโกครับเบนมิงโกอีหยังวะ เบนมิงโกอีหยังวะตัวนี้ ล็อกไลออนเบนมิงโกล็อกไลออนครับ ใกล้ก็จะเป็นของตัวนี้โอ้ จะเป็นเน็ต รีซีทเนี่ยบ่รู้ว่ารีซีทน่าจะเป็นของ รีซีทเป็นของอีหยังวะนี่ มันบ่บอกครับน่าจะเป็นของเบนมิโกะเนี่ยครับ รีซีทน่าจะเป็นของเบนมิโกะเลยละมั้งเป็นของเขาเองเลย เป็นคัน10 ฟุตครึ่งครับ10 ฟุตครึ่ง เป็นไก่ทรงเคแข็งแรงครับ10 ฟุตครึ่ง2ท่อน ครับ เวท เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลายกันมันบ่ได้น้อยเด้ มันเกือบ6 มิลพุ่นเด้ครับ ปลายคันนี่ใหญ่ครับแข็งครับ เวท80เท่าไหร่วะ เดี๋ยวเบิ่งเวทครับ เวทนี่50 80ครับ เวทสาย เวทคันกัน100 150แข็งเป๊กเลยครับเนี่ย นี่ครับคันก็จะประมาณนี้เนาะ10 ฟุตครึ่ง แข็งเลยครับเนี่ย กระชากเนี่ยปักเลยเนี่ยกระชากกันถึงนี่คือปักเลยครับ มันแข็งครับ นี่เนาะครับเนาะอันนี้ก็คือชุดกระชากของเฮาครับ ชุดเบ็ดกระชากของเฮา ก็สิประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองไปหาบ้างครับแต่ผมว่า ผมถนัดแบบนี้แล้วก็ เร็ว ถือว่าเร็วครับเร็วใช้ได้เลยวิธีนี้ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ